สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน และที่ปรึกษาธุรกิจรายงานตัวครับผม บริการของผมวันนี้มีอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บริการ ทั้งเรื่องของดูดวงวางแผนชีวิต ดูดวงวางแผนการเงิน ดูดวงวางแผนธุรกิจตั้งชื่อ เปลี่ยนชื่อ ตั้งชื่อบริษัท ตั้งชื่อกิจการ ตั้งชื่อสินค้า พร้อมออกแบบโลโก้ และที่ปรึกษาธุรกิจ ถ้าท่านสนใจใช้บริการใดสามารถสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง และคลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีกุม เกณฑ์ชะตาระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครึ่งแรกของเดือนที่ผ่านมา การเงินการงานดูเหนื่อยๆเอื่อยๆ อาจจะถึงขั้นต้องเอ่ยปากหยิบยืมเพื่อน ขอความช่วยเหลือจากญาติ แต่พอผ่านพ้นวันที่ สิบเจ็ด ไม่ต้องแล้วครับ ผู้ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ดีลงานอะไรกับใครไว้ก่อนนี้ก็จะมีการเรียกเซ็นสัญญาเงินใหญ่เงินเยอะหรือถ้าเป็นงานเล็กก็จะมาหลายงานไหลกันเข้ามาตั้งตัวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนคนตกงานล่ะเป็นยังไงตกงานเป็นปีแล้วหรือตกงานไม่กี่วันก็จะมีบริษัทเขาไลน์มาหาเรียกสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมขอรายละเอียดโน่นนี่นั่นอีกครั้งอย่าเพิ่งรำคาญเขาถ้าไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงก็ให้ให้เข้าไปเถอะเพราะที่สุดแล้วจะมีการตอบตกลงว่าจ้างทำงานบอกเตรียมตัวเลยเริ่มงานวันที่หนึ่งส่วนพ่อค้าแม่ขายออนไลน์หรือ on ground อันหลังนี้ผมหมายถึงเปิดหน้าร้านนะครับถ้าสินค้าของท่านเป็นของใหญ่ราคาสูงลูกค้าเข้าเยอะเลือกกันเยอะถามกันแยะซื้อจริงรายสองรายแต่ก็ดีแหละเพราะชิ้นที่ลูกค้าซื้อน่ะเป็นราคาที่แพงที่สุดและสร้างกำไรสูงสุดเชียวนา แต่ถ้าท่านขายของขายสินค้าราคาถูกลูกค้าเนี่ยมาจากไหนต่อไหนซื้อกันอย่างกระแจกฟรีเงินเข้าแต่ละวันนี่อู้ฟู่ล้นลิ้นชักล้นตู้เหนื่อยสายตัวแทบขาดอย่าว่าแต่กินข้าวกินปลาเลยครับขนาดห้องน้ำห้องท่าแทบจะไม่ได้เจอเลยทีเดียวเชียว ส่วนราศีกุมที่ไม่ได้ทำงานล่ะเงินทองช่วงนี้ของท่านจะมาจากคนรักคู่ครองหรือบุคคลที่ท่านรักเฉกเช่นเดียวกันครับสำคัญเหนืออื่นใดราศีกุมที่กำลังลุ้นเงินโบนัสถ้าท่านคือราศีกุมตัวจริงเสียงจริงบอกเลยว่ารอบนี้เยอะมากเยอะขนาดที่ท่านสามารถเปลี่ยนรถใหม่ออกรถใหม่ได้เลย เหตุผลทั้งหมดนั้นก็เกิดจากดาวอาทิตย์ดาวเล็งตำแหน่งเกิดโคจรเข้าเรือนกัมมะแล้วก็มีดาวอังคารหมายเลขสามแลกเรือนกับดาวศุกร์หมายเลขหก แล้วก็หนึ่งสี่หกเรือนกัมมะนี่แหละครับที่ทำให้มีการเซ็นสัญญาเริ่มงานใหม่ได้งานใหญ่ ค้าขายกำไรดีเป็นไปได้ทั้งที่มาจากตัวเองหรือมาจากแฟนมาจากคนรัก ครอบครัวความรักครับผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาความรักความสัมพันธ์ของท่านอบอุ่นมั่นคงและก็มีความสุขมีความสุขกับความสำเร็จความรุ่งเรืองทั้งด้านการงานการค้าของคนรักคู่ครองคนโสดราศีกุมครับระวังนะเพื่อนรักหักเหลี่ยมคือถ้าท่านไปถูกตาต้องใจใครกำลังมองกันไปมองกันมาอย่าได้ไปเอ่ยปากเล่าให้เพื่อนรับรู้คนนี้นะหล่ออย่างนั้นสวยอย่างนี้อยู่ตรงไหนดีกรีอะไรต่ออะไรเล่าเขาหมดเกลี้ยงเพราะที่สุดแล้วเพื่อนจะแย่งเอาไปกินแบบหน้าตาเฉยแถมบอกว่าเปล่านะเขามาจีบฉันเองฉันไม่ได้ตั้งใจแย่งเขาไม่ได้จีบนายเขาไม่ได้ชอบเธอชอบฉัน สุขภาพอุบัติเหตุออกนอกพื้นที่เดินถนนเข้าที่ชุมชนหรือไม่ว่าจะทำธุระปะปังอะไรก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องทำงานเสี่ยงในพื้นที่ก่อสร้างไปเชื่อมเหล็กเชื่อมโลหะต้องสู้แสงจ้าท่านอย่าประมาทนะครับสวมใส่แว่นกันแดดหรือแว่นป้องกันแสงป้องกันอุบัติเหตุด้วยตามเกณฑ์ชะตาของท่านรอบนี้ราศีกุมมีเกณฑ์เจ็บตาตาอักเสบเพราะฝุ่นละอองหรือผงกระเด็นเข้าในตากับช่วงนี้ครับอากาศแห้งให้ระวังสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษโดยเฉพาะตะขาบแมงป่องกัดพื้นที่เป็นซอกเป็นหลืบภายในบ้านเนี่ยครับข้างบ้านข้างตู้เย็นแถวถังแก๊สจะเอื้อมมือไปหยิบข้าวของเครื่องใช้อะไรแถวนั้นเนี่ยถ้ามืดก็ใช้ไฟส่องหรือตรวจดูก่อนสักนิดก็ดี มาดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุนครับวันที่สิบหกพฤศจิกาอยากซื้อลอตเตอรี่หรือเล่นหวยใต้ดินผมแนะนำหยิบเอาพระบูชาที่ท่านมีอยู่เลือกดูสักองค์หนึ่งหยิบองค์ไหนก็ได้ถ้ามีโค้ดหมายเลขตอกนั่นแหละครับคือหมายเลขให้โชคสำหรับรอบนี้กับอีกอย่างหนึ่งถ้าหาแล้วดูแล้วไม่มีสักองค์ผมแนะนำเลขท้ายทะเบียนรถที่ท่านใช้งานเป็นประจำนั่นแหละครับทั้งนี้เพราะดาวพฤหัสเดินถอยหลังอยู่ในเรือนการเงินกับพระเกศหมายเลขเก้าสถิตเรือนราพะพระพุทธรูปองค์ไม่ใหญ่กับรถยนต์ส่วนตัวจะให้โชคลาภ การลงทุนด้านอื่นผมแนะนำหุ้นอันดับหนึ่งกลุ่มท่องเที่ยวอันดับสองมีไว้ติดปลายนวมครับก็คือทองคำแนวทางทำบุญเสริมชะตาสำหรับรอบนี้อย่างที่เรียนว่าดาวการเงินเนี่ยเดินถอยหลังแนะนำให้ท่านตักบาตรเช้าและถวายสังฆทานโดยถวายพร้อมกับสิ่งของจำเป็นสำหรับพระภิกษุสามเณรนักบวชฤดูกาลนี้อันได้แก่ผ้าห่มเสื้อกันหนาวถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านไปถวายกับวัดสำนักสงฆ์หรือสถานปฏิบัติธรรมในถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่ขาดแคลนนะครับการสร้างบุญกุศลในรูปแบบนี้จะทำให้การเงินของชาวราศีกุมนั้นมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอย่างรวดเร็ว ถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยชอบรู้สึกไม่ใช่อยากเปลี่ยนงานหรือเจอกระแสดิสลอฟมองหางานใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีทำแล้วจะมีความสุขทำแล้วจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวมั่นคงร่ำรวยได้หรือเปล่าผมแนะนำบริการนี้แหละครับดูดวงวางแผนชีวิต บริการดูดวงที่ไม่ได้จำกัดแค่ความแม่นยำแต่ยังตอบโจทย์สำคัญเพื่อให้ท่านนำไปปรับใช้วางแผนชีวิตสร้างความมั่นคงสร้างความร่ำรวยคำตอบที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้คือ หนึ่ง ความสามารถที่แท้จริงที่แฝงเร้นอยู่ในตัวท่านนั้นจริงๆแล้วท่านเก่งอะไรแน่ทำอะไรแล้วดีที่สุด สอง อาชีพถูกโฉลกทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีโอกาสร่ำรวย สาม นับจากวันนี้ดวงจะดีดวงจะรุ่งอีกตอนไหน และ สี่ อะไรคือข้อบกพร่องหรือข้อควรระวังอย่างเช่นว่าบางท่านไม่มีสมาธิใจร้อนวู่วามเลยขาดโอกาสที่จะทำงานใหญ่แบบนี้ก็ต้องฝึกสมาธินิ่งให้เป็นเย็นให้พอและ ห้า สุดท้ายกรรมตามแนวทางของผมนั้นเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมติดตัวมาครับเส้นทางชีวิตผิดหวังผิดพลาดสูญเสียสิ่งที่ควรจะได้ไม่ได้สิ่งที่ไม่อยากได้กลับวนเวียนติดตามทุกย่างก้าวนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่ดักรอเรียงรายตลอดเส้นทางชีวิตของท่านจะหลุดพ้นหรือราบรื่นก็ต้องสร้างบุญกุศลเพื่อผ่อนปลนกรรมสร้างบุญกุศลให้ถูกกับกรรมที่มีให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่รออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตของท่านนั้นรับบุญกุศลแล้วเปิดทางให้ท่านก้าวเดินต่อไปโดยไม่สะดุดปัจจุบันบริการดูดวงวางแผนชีวิตนัดหมายคุยสดทางโทรศัพท์กับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูโดยในระหว่างที่พูดคุยสำนักงานจะมีบริการบันทึกเสียงสนทนาเมื่อเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นไปให้ท่านรับฟังทบทวนเพื่อวางแผนชีวิตสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ศูนย์ แปดหกสี่สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมถ้าถูกใจกดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ รักกันไม่เปลี่ยนแปลงเรียนเชิญกดติดตามกด Subscribe แล้วตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยและร่ำรวยทั่วนทั่วหน้าสวัสดีครับ